ค่ะ
And then my father will pick me up in Penrith.
เดี๋ยว พาเที่ยว
อ๋อค่ะอ่าอ่า
ในเมืองนะคะเนี่ย อันนี้คือวิวใน เมือง
It's only about an hour on the train.
โอ๊ กแลนด์
อ๋อ
เมืองโอ๊กแลนด์
นั่งรถไฟไป
อ๋ออืม
ไปจากแมนเชสเตอร์ airport
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็มาลงที่เพนริดแล้วพ่อมารับ
อ๋อ อ๋อ
พี่ต้อไม่ได้ไปส่งใช่ไหม
นะ
พี่ต้อไปส่งไหม ไปส่งสนามบิน
เอาไปจ้ะ
ไปส่งคุณมาอ๋อ
พรุ่งนี้ลูกหยุดก็ไปส่งแก
อ๋อ
เที่ยงวันต้องไปถึงนะ
อันนี้ไงพี่ต่ออันนี้ไงที่เสียบปลั๊กเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ น่ะเปิดออกสิเปิดออกสิเอามือกิดเข้าไปเปิดสิเปิดสิ
แย่ เนี่ยเหรอ
เปิดสิเออเอามือสะกิดเข้าไปเปิดสิ
โอ้ต้องเปิด
ไม่ไม่เปิดสิ
นี่เหรอ
ค่ะค่ะ
สองคนก็เลย give up ไม่รู้รูไหนหาพี่ก็ใส่แว่น
อ๋อเห็นไหม อ๋อ อ๋อ ค่ะ <laughs> อยู่ตรงนั้นน่ะพี่ถึงบอกว่า
The communications
ใส่ได้ค่ะมัน
they put it up isn't the same as mine.
เฮนเดอร์สันแต่แถบนี้เขาเรียกเขตเฮน
อ่าใช่ใช่
ลิซ่านี่
เดอร์สัน
ใช่
It wouldn't
ลิ
เขาเสียบ
work for mine.
อ่าเขาเสียบได้แล้วก็เสียบโทรศัพท์เนี่ยพี่ง่าย
เฮนเดอร์สัน
Mine's not USB, so it wouldn't work.
บ้านฝรั่งเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ก็คงไม่ได้เท่าของแกเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้ summer ของนิวซีแลนด์ ต้นไม้ก็จะออกเขียวขจีหน่อยนึง
It wouldn't work for my phone. Connection.
อืม yes
ของคุณ
ดอกไม้
ลิซ่า
มาร์กอะ
ออก
ชาร์จ
ดอกไม้ก็จะ
พี่ลองเอาสิน้องลองเสียบน้องลองเสียบ
ออกดอก ต้นไม้ก็จะเขียวขจี
น้องลองเอา อันนี้สายยาวหน่อย
เพราะว่าอากาศที่นิวซีแลนด์เขาจะไม่ร้อน
เดี๋ยววันนี้
เออลองเสียบ
มาก
ลิซ่าเอาน้ำใส่หน่อยเพราะข้างบนเลย
ไม่หนัก ในช่วง summer นะคะ
too hot มันก็เลยร่วงลงมา
ก็เลยเป็นช่วงที่
เพิ่งจะร่วงวันนี้นะใช้วันนี้ไม่เห็นร่วงสักวัน
ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตในช่วงนี้ ได้รับแดด โอ๊กแลนด์ฝนตกหรือยัง
นะซื้อไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้เนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็แพง
ล้าน
ก็
แล้วใช่ไหม
กว่าล้านกว่า
แพงมาก
ล้านกว่าแล้วเหรออย่างเงี้ยโอ้โหแพงแล้ว
แพงแล้วเดี๋ยวนี้แพง
ลูก
ดูบ้าน
บ้าน
พี่ซื้อได้ถูก
ใช่ไหม
เหรอ
เออ
ลูกพี่ซื้อ
ถ้าไม่ถึง600,000
นานไหม
โอ
อ๋อเหรอ้โอ้เกี้ยวโชคดี
เห็นไหม เดี๋ยว
เขา
นะเนี่ย
นี้ล้านกว่าแล้ว
มาซื้อตั้ง 13 ปีที่แล้วเนาะ
อ๋อ
โอ
อ๋อ ตั้ง
้
ก็
13 ปีที่แล้ว
เออ
Who's opening the gate?
Don't need to put the gate, darling.
ถือว่าโชคดี นะ
The car will going.
Oh, car's
เดี๋ยว
หลงอีกอะหลงหลง
going.
เนี่ย
Car's going, isn't it?
เออ
<laughs> หลง
หลงว่ารถจะเข้า
lost lost the way
อ่า โอเค
Okay,
โอเ
มี
so
ค
ดอกไม้ให้ถ่ายแต่ว่า
when you go back, straight ahead, turn right.
อย่า
yeah
โอเคคุณมา
พูดเขารู้ทางแต่ไม่ต้อง
โอเค นี่สะพานเส้นใหม่ผ่านไป Half Moon Bay นะคะ เราได้ขึ้นสะพานใหม่แล้ว เขาทำเสร็จเร็วนะคะเนี่ย ปีที่แล้วยังเห็นเขาทำอยู่เลย
ค่ะปีนี้ก็
ปีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เปิด
เปิดใช้เรียบร้อย
เปิดแล้วเนี่ย ค่ะ เนี่ยสะพานใหม่เนี่ยตรงนี้เป็น warehouse เก่า
warehouse เก่าใช่ไหมตรงนี้ warehouse เก่า บ้านคนมีกระตังทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย หลังใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่า
แล้วก็ซอยเป็นเล็กๆน้อยๆขายเยอะเดี๋ยวนี้แต่ราคาก็ยังแพงอยู่เพราะมันอยู่ใกล้โรงเรียน
เนาะ ใช่ไหม อืม
คนก็จะชอบเนี่ย
ใช่ไหม
ถ้าเลี้ยวไปทางด้านเนี้ยคือไปเส้นเก่า
อ๋อ
แล้วก็ไปแพนเมลไปออก
อืมอืมอืม
นั่นได้อันนี้คือเราเส้นนี้ไปฮาวิกค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ มันมาลงตรงนี้เนาะ
ค่ะ
สะพานมาลงตรงนี้ ที่ ยอขับอีกแล้วดูวิวสวยงามเลยนะคะ ลุงเปียนพามา ทานข้าวเย็นที่นี่ นี่ค่ะ มาทานข้าวเย็นที่ยอร์คครับ เราวิวดูวิวสวยๆชมวิวสวยๆ สถานที่จอดเรือยอชต์ของคนมีกระตังค่ะ ดูมีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ทางนู้นคันใหญ่มีแต่คันใหญ่ รวยๆทั้งนั้นเลยนี่เศษคนรวย ยอร์คครับ เห็นไหม เย็นๆฝรั่งเขาก็จะออกมานั่งกินลมชมวิวกันอย่างเงี้ย ยอร์ค